สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube วันนี้ก็ มาพบกับช่อง Airman Dumping อีกเช่นเคย วันนี้มาพบกับ ช่องเรา เป็นเวลาค่ำๆแดดร่มลมตก กำลังจะเดินทางไปภารกิจจังหวัดขอนแก่น ก็เลยเห็น พี่น้องสมาชิกเพื่อนร่วมทาง ชะลอกันไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นข้างหน้า เดี๋ยวเราค่อยๆดูพร้อมกันนะครับ น่าจะเป็นอุบัติเหตุ รถชะลอหยุดกันหมด เส้นทางออกจากอำเภอหนองเรือ เลยปั๊มปตท.ขาเข้าเมืองขอนแก่น ตอนนี้ รถกำลังติดกำลังชะลอนะครับ ไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุใด เดี๋ยวเราค่อยๆทยอยตามเพื่อนสมาชิก เพื่อนร่วมเดินทางด้วยกันไปเรื่อยๆนะครับ ชมพร้อมกัน เมียงตอมวานไปยัง
น่าสิอุบัติเหตุป้าเสาไฟล่ม
อุบัติเหตุ เฮ้
อุ้ยเสาไฟเลย
อู้รถคว่ำ
เดี๋ยวดูก่อน
มันอยู่ทางนี้
เอาเสีย เสียไปทางพุ่นเด้
ใส่เสาไฟอะ
อืม
ใช่เสาไฟล่ะ
ไฟดับไหมออกซ้ายได้ไหม
ได้ได้ได้
เอาซ้ายก็เข้าขวาเหมือนเดิม
นะ
ไม่ได้เลย
เบื้องต้นนะครับ
อือหื
อ่า
เห็นเสาไฟต้นหนึ่ง
อพ่วง
กำลังหัก ล้ม น่าจะเป็นรถบรรทุกหนัก
ขอพากันเปิดไฟ
รถพ่วงหรือมั้งเห็นบ่
พ่วง
รถพ่วงหรือ
พ่วง10 ล้อ
รถพ่วงรถพ่วง
โอ้มันขึ้นลงแบบสมาทางตรงไหม
ฮัลโหล
โอ้หาสายไฟหลุดไหมเลยนี่
โอ้ยหามือกลุ่มนั้นติดท้าย
ปิดซะก่อน
อุ้ยแป๊บแป๊บนึง เดี๋ยวโทรหา
รถตำเสาไฟนะ
อืมอืม
โอ้
โอ
อันต้รายมากครับพี่น้อง
จัง
เอาจากที่พากันฟ้าวขึ้นไปอย่างนะโอ้
ไปใกล้เด้อ จะไปใกล้เจ้าของ
เสาไฟครับ เบื้องต้น
โอ้ตื่นแล้ว คือรีบกลับบ้าน เดี๋ยวนี้ ป้า
10 ล้อปะ
10 ล้อรถพ่วง
10 ล้อหรือพ่วง
10 ล้อ สิบล้อ
คนออกหรือยัง โอ้ ไฟยังไม่ดับนะนั่น
บ่แม่นรถพ่วงดอก รถกล่อง บ่ซั้นก็รถอ้อยนี่ล่ะ
สงสารแท้
โอ้ย
คนออกหรือยัง
น่าสิยังบ่ออก
รถกล่อง
ออกแล้วจ้ะวะ
เบื้องต้นน่าจะเป็นสิบล้อครับ
คนออกแล้ว คนออกแล้ว คนยังบ่ออกว่ะ
ยางระเบิดวะ ยางหน้าระเบิดวะ
ยางหน้าบ่ระเบิดนะ
โอ้ เพีย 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 มันหลูมาแต่เพีย
หลุดใส่หลายเสาหลายต้น มันหลุดมาทางพุ้นเนาะ
แม่น ข้ามฝั่ง
ข้ามฝั่งเลย
สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้องก็ยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดินทางต่อครับพี่น้องครับ